ก็เกมก็ลงแม่งเลย ตอนนี้ก็อยู่กับ Evil Land ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ เห็นเกมมันน่าจะสวยแหละ ก็เลยลองโหลดมา ล็อกอิน รู้สึกว่าจะมี Instagram Facebook อะไรบ้างเนี่ย ไม่รู้อะ เดี๋ยวลองดูดิ กดล็อกอิน มีสร้างรหัส มี โอ้โห ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวดู กด กดเล่นได้เลยเหรอ จะสร้างก็ได้ไม่สร้างก็ได้ เออ เจ๋ง ขอดูรูปแบบเกมดีกว่า ใช้เวลาโหลดนานมาก มีสามคลาสเหรอ มีคลาสแรกอะ คลาสแรกเป็น Assassin เป็นผู้หญิงได้ผู้ชายได้ สีผิวเปลี่ยนได้ สีผมเปลี่ยนได้ โอเค ต่อมาคือ Warlord หรือนักรบนั่นเอง ผู้ชายผู้หญิงได้เป็นสีได้ ต่อมาคือ Magic เอ๊ะ ผู้ชายผมขาวนะ ผู้หญิงก็ผมขาว เจ๋ง อ่า เราจะเป็นทาง จอมเวทแล้วกัน ผิวขาวผมขาว เออ หน้ามันเหมือนมาก บังคับเหมือนเกม อาร์ วี หรือวะ ยุงเยอะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากอัดคลิปนาน ยุงเยอะ ยุงกัด มีเท่าไหร่ก็ลงให้หมด แต่โหลดนานว่ะ ภาพจะสวยหรือเปล่าเนี่ย อยากรู้มากเลย จะเป็นแบบไหนเนี่ย อ่ะ ตัดไปที่ภาพเลย ภาพในเกมเลยแล้วกัน โอเค มาที่เกมนะครับ เฮ้ย เช็ดแค่ อุปกรณ์เรื่องของหมุนกล้อง เอ้ย หมุนกล้องได้ เออ ถือว่าดี มี อันนี้น่าจะเป็นระดับมั้ง อันนี้เป็นอะไรวะ วะ เทรนนิ่ง เฮ้ย รูปแบบเหมือน Free Fire อะ ดูดิ หันมุมกล้องเอง เดินเอง เดินวิ่ง เฮ้ย ผมว่าได้นะ แต่มันเป็นเกมอังกฤษอะ แปลไทยไม่ได้ใช่ปะ เช็ดแค่ เฮ้ย ผมชอบแนวเนี้ย เอาจริงๆนะ แผนที่ โห บอกแบบนี้เลยวะ สวยอยู่นะ มีเพิ่ม Strength Speed Luck แล้วก็ Vita Vitality หรือพลังกายนั่นเอง บอกถึง โอ้โห ผมว่าชอบ ผมชอบ นี่ อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้เป็น status อันนี้เป็น skill อ่ะ อันนี้เป็นเพื่อน อ่ะฮะ อันนี้แป้นพิมพ์ โอเค ยุงยุงแป๊บหนึ่ง ไอเชดเคอันนี้เป็นนักเวทนะเนี่ย พุ่งเหลาพุ่งเหลาหรือหลบ skill นั่นเอง รับ quest ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค อ่ะฮะ วิธีการรับ quest เวลาจะมี quest ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นี่เอง โอเค ผมก็ผมว่าภาพก็ไม่เท่าไหร่ แต่ผมชอบลูกเล่น ตรงที่มันสามารถปรับมุมกล้องได้ เราสามารถเดินเองได้เลย แล้วก็ตีเอง ดูดิ แต่มันติดอะไรวะ ไม่ไปด้วย ไหนเฮ้ย ชอบชอบ ก็ใครสนใจลองมาเล่นดู ผมว่าได้นะ ดูสิ
กินได้ปะเนี่ย
เพิ่มเลเวลได้ไหนลองเป็น พิตตี้ เดี๋ยว
ขอเติมอีกที
โอ้ยทำไมมันเย็นคออย่างนี้หิวข้าวขนาดนี้
เวียนหัว เธอต้องเข้าไปนอนในห้องก่อนแล้วค่อยออกมากิน
เช็ดแค่ เช็ดแค่ ใช้ได้ผมว่าใช้ได้ ตีคนอื่นได้ปะ
อืม
อ่า ผมว่า ผมว่าใช้ได้นะ เปิดกล่องได้ ฟรีเชส เปิดกล่องไม่ได้เลย อ๋อ อ่าฮะ เฮ้ย มีอาวุธให้ด้วย เจ๋ง แต่เดี๋ยวเดี๋ยวโห เลือดกู อ่ะ มาอย่างงี้มึงให้กูเพิ่มเลเวลใช่ไหม ได้ มา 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 เพิ่มเลเวล เฮ้ย เก็บของได้ด้วยเจ๋ง ถึงภาพจะไม่เท่าไหร่ แต่รูปแบบผมว่าใช้ได้นะ ผมใช้ขวานไม่ได้ ต้องเลเวลหก ใช้นี้แทน อืม ผมว่าใช้ได้นะ ใครสนใจลองมาเล่นดู